อะไรวะ ฉันคุกเข่าก่อนที่ผู้เยี่ยมยุทธจะมาถึงที่นี่ น้องหัวไก่ ฉันช่วยเหลือนายในเรื่องขี้ประติ๋ว นายไม่ต้องคุกเข่า ฉันกลัวเพราะกลิ่นอายของโจชาน ชั่วประเดี๋ยวหนึ่ง ฉันคิดว่ามันคือกลิ่นอายของไอ้หนูนั่น พี่โจชาน สมแล้วที่เป็นรองประมุขนิกายซิงยี่ แค่กลิ่นอายที่ปรากฏให้เห็นของพี่ ผมกลัวจนต้องคุกเข่าเลย ฮ่าฮ่าฮ่า น้องหัวไก่ ธุรกิจของเราสำคัญ คนที่นายต้องการให้ฉันสั่งสอนอยู่ที่ไหน พี่โจชาน ไอ้หนูนั่น กล้ามาล่วงเกินแก๊งตงหลิง รนหาที่ตายจริงๆ ลีเซียวฟาน คนคนนี้คือหลีเซียวฟาน พี่โจชาน ช่วยผมฆ่าเขาที หืม เกิดอะไรขึ้น เออ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ